ค่าความเป็นกรดด่างของดินเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่มีผลกับการเพิ่มผลผลิตของปาล์มน้ำมัน ก็เปรียบเสมือนกับเป็นซี่ไม้ซี่หนึ่งของถังไม้แห่งผลผลิต ซึ่งค่าความเป็นกรดด่างตรงนี้ครับมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่า ปาล์มน้ำมันของเราเนี่ยสามารถได้กินปุ๋ย มากน้อยเท่าไหร่ ก็มีหลายๆคนนะครับมาถามผมว่า ปีปีหนึ่งก็มีการใส่ปุ๋ยในสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยตั้งมากมาย แต่ทำไมผลผลิตที่ได้อะไม่ได้มากเลย ปาล์มไม่มีทลายเลยปาล์มไม่ดกเลย ซึ่งพอเราลงไปตรวจค่าความเป็นกรดด่างในดินเราก็พบว่า ดินเป็นกรดจัดมาก มีค่าความเป็นกรดถึง 4.0 เลยนะ ซึ่งดินเป็นกรดขนาดนี้ ปาล์มจะได้กินปุ๋ยได้ยังไง แล้วทำไมล่ะดินในสวนของเราถึงเป็นกรดจัดขนาดนี้นะครับ ซึ่งพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันเนี่ย ส่วนใหญ่ในบ้านเรานี่ก็คือจะมีฝนเนี่ย ตกสะสม นะครับตกชุกมาเป็นเวลานานแล้วคือฝนตกสะสมมาเนี่ยเป็นล้านปีแล้วครับ แล้วฝนเองเนี่ยครับมันก็เป็นกรด นะครับก็เลยทำให้กรดเนี่ยสะสมอยู่ในดินสะสมอยู่ในสวนของเรา ทำให้ดินภายในสวนของเราเนี่ยเป็นกรด หรือแม้กระทั่งปุ๋ยเคมีที่เราใส่ไปก็เป็นกรด รากของปาล์มน้ำมัน เวลาหายใจเนี่ยก็ทำให้ดินนี้เป็นกรด นะครับฉะนั้นไม่แปลกเลยนะครับที่ว่าดินภายในสวนปาล์มน้ำมันของเราเนี่ย จะแสดง ค่าเป็นกรด ซึ่งเมื่อดินภายในสวนปาล์มน้ำมันของเรานะครับเป็นกรดแล้วดินเป็นกรดเนี่ยมันมีผลยังไงกับต้นปาล์มน้ำมันของเราเมื่อดินเป็นกรดจัดมากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ต้นปาล์มน้ำมันของเราเนี่ยกินปุ๋ยได้น้อยลงปุ๋ยละลายออกมาปาล์มน้ำมันสามารถกินได้น้อยลงเมื่อปาล์มน้ำมันกินปุ๋ยได้น้อยลงเนี่ยโอกาสที่ว่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้นก็จะน้อยลงใช่ไหมครับอย่างตัวอย่างสวนที่ผมไปตรวจมาเนี่ยครับตรวจวิเคราะห์มาเนี่ยเราพบว่าดินเนี่ย มีค่าความเป็นกรดแค่ 4.0 เอง ซึ่งดินแค่ 4.0 เนี่ยสมมุติเราใส่ปุ๋ยไนโตรเจนลงไปเนี่ยครับ100 กิโลกรัมปาล์มน้ำมันสามารถเอาไปกินได้แค่ 30% นะหรือว่า 30 กิโลเองนอกจากว่าปาล์มน้ำมันจะได้กินปุ๋ยน้อยลงแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือบางทีครับจุลธาตุที่มีอยู่ในดินเนี่ย มันจะละลายกลับออกมา หรือว่าถูกปลดปล่อยออกมาเนี่ย มากเกินไปมากเกินความจำเป็นนะครับหรือบางที อาจจะส่งผลกระทบ กับต้นปาล์มน้ำมันด้วยซ้ำพูดง่ายๆเลยก็คืออาจจะเป็นพิษกับต้นปาล์มน้ำมันด้วยซ้ำแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขดินที่เป็นกรดเนี่ยยังไงก็ง่ายๆเลยครับแค่การใส่ปูนในสวนเนี่ยแหละครับปูนก็มีปูนอะไรบ้างล่ะก็มีปูนขาวปูนมานปูนยิบซ้ำแล้วก็ปูนโดโลไมต์ นะครับถ้าเป็นเราเองเนี่ยเราจะแนะนำเลยครับว่าให้ใช้ ปูนโดโลไมต์ นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวปูนโดโลไมต์นะครับ1ราคาถูก คุณภาพดีๆหน่อยก็คือกิโลกรัมหนึ่งไม่เกิน 2.50 บาท นะครับ2หาซื้อได้ง่าย 3ก็คือ มีธาตุอาหารที่ปาล์มน้ำมันต้องการในปริมาณที่มากนะ ก็คือในส่วนของตัวแคลเซียมเนี่ยธาตุแคลเซียมนะครับ ไม่ต่ำกว่า 30% แล้วก็ธาตุแมกนีเซียมเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20% นะครับ แล้วเราจะใส่ปูนยังไงล่ะในสวนปาล์มน้ำมัน ก็หว่านกระจายไปบนกองทางเลยครับ ปูนเนี่ยสามารถใส่ได้ถึงในช่วงฤดูแล้ง ได้เลยนะครับก็คือปีหนึ่ง เราใส่ปูนแค่3กิโลกรัมต่อต้นต่อปีทุกปีบนกองทางใบซึ่งปริมาณเท่านี้ เราก็สามารถที่ว่าจะเพิ่มระดับค่าความเป็นกรดด่างของดินให้สูงขึ้นแล้ว จาก 4.0 เมื่อกี้นะครับสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ถึง 5.5 ซึ่ง 5.5 ตรงนี้นะครับเชื่อไหมครับว่า ต้นปาล์มน้ำมันของเราเนี่ย สามารถกินปุ๋ยได้เพิ่มขึ้นนะจาก 30% เป็น 90% นะครับ คิดดูเพิ่มขึ้นได้3เท่าเมื่อปาล์มน้ำมันสามารถกินปุ๋ยได้เพิ่มขึ้นเนี่ย โอกาสที่ผลผลิตของเรา ก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะครับแค่กลับไปเติมปูนโดโลไมต์ในสวนปาล์มน้ำมันนะครับ ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นแล้ว ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่า ค่าความเป็นกรดด่างเนี่ยก็คือเป็นองค์ประกอบของซี่ไม้ซี่หนึ่ง ของถังแห่งผลผลิตถ้าเราสามารถเพิ่มซี่ไม้อันนี้ให้สูงขึ้น โอกาสที่เราจะเก็บผลผลิตหรือว่าได้ผลผลิต ก็จะมีมากขึ้นเช่นกันฉะนั้นจำเป็นนะครับที่ว่าเราจะต้องเติมปูนโดโลไมต์ทุกปี เพื่อยกระดับความสูง ของซี่ไม้ของถังผลผลิตเนี่ยให้สูงขึ้น นะครับ